สสหรือสวในสมัยประชุมนะครับเพื่อที่จะไปถูกดำเนินคดีนั้นสามารถเรียกสมัย ช่วงสมัยเกิดการประชุมได้ไหมไม่ได้นะครับต้องหลังปิดการประชุมเรียบร้อย สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่พวกเราควรรู้นะไม่ใช่ฟังแต่ข่าวนะฮะขึ้นมาก็โหมไปตามกระแสมันมีเหตุและผลของมัน ซึ่งมันต้องใช้เวลารายละเอียดในการเข้าใจกับมันทั้ง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับสวนะฮะก็มีรายงานตามสื่อต่างๆนะฮะพาดหัวกันใหญ่ว่าสวเนี่ย ตอนนี้ก็จะได้การเกษียณอายุราชการโดยจะมีเงินเดือนคนละ หมื่นสองพัน นะครับหลังจากที่พ้นจากตำแหน่งเป็นที่เรียบร้อยในขณะเดียวกันก็ มีการแฉของโรมเรื่องตำรวจสิบสองนายฮะไปถอนหมายจับสวนะครับอุปกิจ
รายชื่อพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ภายหลังที่ประชุมวุฒิสภามีมติ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ต่อเจ็ดเสียงไม่อนุญาตให้มีการออกหมายเรียกและส่งตัวนายอุปกิต ปาเจียรยางกูล สวไปทำการสอบสวนในฐานะผู้ต้องหาคดีอาญาว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่และเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างที่นายอุปกิตดำรงตำแหน่งเป็นสวทั้งนี้ถือเป็นคดีที่มีน้ำหนักที่จะเชื่อได้ว่าสวอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดได้เนื่องจากก่อนที่ศาลจะมีการพิจารณาออกหมายจับจะต้องมีการนำเสนอพยานหลักฐานของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อนซึ่งหากศาลเห็นว่าสามารถออกหมายจับได้ก็แสดงว่าบุคคลนั้นเกี่ยวข้องกับยาเสพติดจริงแต่ที่ไม่ออกหมายจับอาจเป็นเพราะมีการใช้อำนาจที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายในการแทรกแซงการออกหมายจับนายรังสิมันต์กล่าวว่าอัยการสูงสุดก็มีคำสั่งแจ้งข้อหาสมคบค้ายาซึ่งจะเห็นได้ว่าตนไม่สามารถเข้าไปแทรกแซงได้กับการดำเนินคดีกับสวหากไม่สุดจริงซึ่งก็ทราบอยู่แล้วว่าความเป็นมาของสวไม่ธรรมดาฉะนั้นการดำเนินคดีกับบุคคลที่ไม่ธรรมดาต้องมีพยานหลักฐานที่รอบคอบซึ่งตนคิดว่าหากมีคำสั่งเช่นนี้และทางสวตัดสินใจที่จะไม่ส่งตัวนายอุปกิตไปรับการแจ้งข้อกล่าวหาเท่ากับว่าสวกำลังปกป้องคนที่ถูกกล่าวหาขบวนการค้ายาหรือไม่
เรื่องของบำนาญสวฮะปรากฏว่ามีการนำเสนอเรื่องราวนี้ขึ้นมานะครับปรากฏว่าเป็นเรื่องข้อมูลนะครับที่เกี่ยวข้องกับสว นะบำนาญสวก็เป็นทางโซเชียลมีเดียนะ นะมีการโจมตีว่าสวได้เงินเดือนทำไมมีสวไว้ทำไม นะจำเป็นจะต้องมีหรือไม่มี นะฮะแล้วก็มีการโจมตีนะแล้วก็ตอนนี้ผมจะเรียนหุ้นส่วนว่าเป็นประเด็นเลยว่าทำไมสวต้องมีเงินเดือนหลังจากพ้นตำแหน่งถามว่าในระหว่างนี้สวพ้นจากตำแหน่งหรือยัง นะสวยังไม่พ้นจากตำแหน่งอ่ะพ้นจากตำแหน่งนู่นฮะเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนู่น นะเมื่อพ้นจากตำแหน่งแล้วสวจึงจะ ได้รับ เงินหลังจากเกษียณนะครับแต่ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็บิ๊กต่อฮะก็รับทราบแล้ว สั่งจัดการกรณีรงรังสิมันต์โรมก็แฉสิบสองตำรวจผิดวินัยนะกรณีรังสิมันต์โรมพรรคก้าวไกลนะโพสต์ข้อความ แจ้งผลการสอบสวนของเจรตำรวจหลังมีมติเอกฉันท์ว่าข้าราชการตำรวจสิบสองนายสงสัยว่ากระทำความผิด วินัย นะครับหลัง รังสิมันต์ได้ร้องเรียนได้ติดตามความคืบหน้าของคณะกรรมการการตรวจสอบข้อเท็จจริง นะที่แต่งตั้งขึ้นตามคำสั่งตะเลตำรวจที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับประเด็นที่ปรากฏอยู่ในหนังสือของพันตำรวจโทมานะพงศ์นะครับที่ได้ทำขึ้นเพื่อชี้แจงต่อ คณะกรรมการตุลาการโดยขอให้กรรมการทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงตรงไปตรงมาและให้ความเป็นธรรมกับผู้ที่เกี่ยวข้องถึงที่สุด รวมทั้งขอให้แจ้งผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ทราบเพื่อดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วก็จะมีหนังสือถึงผบตรให้ทราบ นะครับรังสิมันต์โรมก็โพสต์ว่าผมได้เพิ่ง ได้รับหนังสือจากเจรตำรวจแห่งชาติหลังจากที่เคยให้ถ้อยคำร้องเรียนเกี่ยวกับ การติดตามกรณีการถอดถอนจับกุมอุปกิจนะครับหรือสวทรงเอนะ ซึ่งโรมเป็นคนไปร้องเรียนนะครับปรากฏว่าผมได้รับหนังสือตอบกลับจากเจรตำรวจแล้วและกรรมการตำรวจกำลังตรวจสอบข้อเท็จจริงมีมติเอกฉันท์ว่าข้าราชการตำรวจทั้งสิบสองนายสงสัยว่ากระทำความผิดวินัยและได้มีการทำหนังสือไปยังผบตรให้รับทราบแล้ว นะครับเท่าที่ผมทราบในรายละเอียด ความผิดดังกล่าวอาจจะไปถึงกระทำความผิดทางวินัยร้ายแรงเนื่องจากปฏิบัติหน้าที่ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายอย่างไรก็ตามแม้เรื่องนี้ถึงจะแดงขึ้นมาแล้ว นะครับมีตำรวจ ระดับสูงหลายนายวิ่งเต้นให้มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนเอาผิดตามวินัยหลังจากที่การแต่งตั้งรอบนี้ไปก่อนเพื่อให้ตัวเองมีอำนาจมากขึ้นตำแหน่งสูงขึ้นก่อนผบตรและ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลท่านได้รับรายงานเรื่องนี้แล้ว และได้ โปรดปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายนะครับดำเนินการทางวินัยเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างด้วยหวังว่าจะ เห็นผลการปฏิบัติของท่านโดยเร็ว โรมก็มีการทำหนังสือ นะครับ ขึ้นมาก็เรียกตำรวจเหล่านี้เข้ามานะฮะแล้วก็มีการทำหนังสือถึงโรมนะในฐานะประธานกรรมาธิการนะซึ่งมีการตรวจสอบข้อเท็จจริง นะครับเรื่องที่เกิดขึ้น ทั้งสองประเด็นนะในเชิงการวิเคราะห์ทั้งสองประเด็นเนี่ยคือโรมเนี่ยเป็นคนไปร้องเรียนอุปกิจ นะฮะกล่าวหาอุปกิจว่าร่ำรวยกล่าวหาอุปกิจในหลายกรณีนะ โดยเฉพาะเรื่องของการพนันนะฮะแล้วก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาอุปกิจแต่ปรากฏว่าช่วงนั้นก็ติดการประชุมสภาร้องเรียนกันหลายยกร้องเรียนกันไปร้องเรียนกันมา คราวนี้โรมมาเป็นประธานกรรมาธิการนะฮะพอมาเป็นประธานกรรมาธิการขึ้นมาก็เรียก ตำรวจสอบในเรื่องนี้ นะครับ พอสอบในเรื่องนี้สาเหตุที่ตำรวจถอน การ เรียกตัวตามหมายเรียกนะฮะแล้วก็ถอนหมายจับนะฮะ ในภายหลัง ก็หลักๆก็มาจากช่วงนั้นกำลังอยู่ที่มีการมีสมัยประชุมนะฮะวุฒิสภาเกิดขึ้นนะซึ่งเหตุการณ์ลักษณะเดียวกันเนี่ย ไม่ใช่เกิดขึ้นกับสวเท่านั้นฮะเกิดขึ้นกับสสของฝั่งก้าวไกลด้วย ทั้งหมายเรียกทั้งหมายจับนะถ้ามีในช่วงเวลาเปิดสมัยประชุมสภานะครับไม่สามารถทำได้เรื่องเรื่องเป็นยังไงเรื่องเรื่องเรื่องนี้ มันมาจาก นะครับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย สมัยประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะฮะก็มีการ ฝ่ายรัฐบาลก็มีการเล่นงานฝ่ายค้านนะด้วยการแจ้งความคดีเอาผิด ในขณะสมัยที่มีการประชุมใครปากดีก็จะให้ดำเนินคดีตามกฎหมาย นะสมัยนั้นท่านไกรสรตันติพงศ์ท่านก็ได้ร่างระเบียบขึ้นมาว่า รัฐบาลไม่สามารถที่จะดำเนินการออกหมายเรียกออกหมายจับสส สวในสมัยที่ มีการประชุมได้แต่พ้นสมัยการประชุมไปแล้วก็สามารถดำเนินการออกหมายเรียก ได้นะฮะซึ่งกรณีของสวอุปกิจเนี่ยมีการออกหมายเรียกและไปขอออกหมายจับในช่วงที่มีการประชุม นะฮะ วุฒิสภาเกิดขึ้นนะฮะนี่ก็ต้องเข้าใจอธิบายในหลักเกณฑ์ที่เกิดขึ้นก่อนส่วนการตั้งกรรมการสอบสวนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เป็นเรื่องปกตินะพอมีการร้องเรียนจากกรรมาธิการสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ต้องมีการตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องของสวนะครับสวที่เกษียณอายุราชการนะครับอยู่มาสี่ปีก็จะได้รับเงินเดือน ปรากฏว่ามี บันทึก นะฮะการแจ้งเหตุผล ประกอบร่างกฤษฎีกาบำเหน็จบำนาญ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกวุฒิสภาและรัฐมนตรีนะครับ กำหนดบำเหน็จบำนาญของประธานรองประธาน ผู้แทนราษฎรประธานรองประธานวุฒิสภานายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา นะครับโดยมาตรา สองสองเก้า วรรคสอง ของรัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทยได้บัญญัติให้บำเหน็จบำนาญของประธานรองประธานสภาผู้แทนราษฎรและผู้ที่เกี่ยวข้อง นะครับ ซึ่งพ้นจากตำแหน่งใน กำหนดโดยพระราชกฤษฎีกา ดังนั้นเพื่อให้เป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญดังกล่าวสมควร กำหนดบำเหน็จบำนาญให้แก่ประธานนะโดยบุคคลที่เกี่ยวข้อง ซึ่งพ้นจากตำแหน่งนะเพื่อเป็นการตอบแทนความชอบในการปฏิบัติหน้าที่จึงจำเป็นต้องตรา พระราชกฤษฎีกานี้ขึ้นมาก็มีการประกาศเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมามีทั้งหมดอยู่ สี่มาตรานะฮะแล้วก็แบ่งสิทธิบำเหน็จบำนาญออกเป็นส่วนต่างๆขึ้นมานะสรุป นะสังเคราะห์ให้หุ้นส่วนทราบก็คือว่าไม่ใช่สวได้บำเหน็จบำนาญเท่านั้นนะสสก็ได้รัฐมนตรีก็ได้ แล้วก็ได้มานานแล้วไม่ใช่เพิ่งได้นะฮะ ส่วนประเด็นที่มาเป็นข่าวตอนนี้ ทำไมต้องได้ก่อนทำไมต้องได้ก่อน นะครับ ต้องได้เพราะว่ามีการตราเป็นกฎหมายนะครับโดยเขามองว่าเหมือนกับข้าราชการที่พ้นจากตำแหน่งนะฮะก็จะได้บำเหน็จบำนาญ นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เอาเงินนี้มาจากไหนภาษีของพวกเรานะนี่คือสิ่งที่พวกเราควรรู้มันเป็นกฎหมายนะ ส่วนที่ตอนนี้คนมีการโจมตีสวนะเพราะว่าที่ผ่านมานะเพื่อไทยก้าวไกลโจมตีสวเพราะมีการ มีสิทธิไปโหวตนายกรัฐมนตรี พอมีการโหวตนายกรัฐมนตรีสวจึงถูกเกลียดชังนะฮะเรื่องมีแค่นี้ไม่มีอะไรมาก นะครับนั่นหมายความว่าสวมีสิทธิ์ที่จะรับบำเหน็จบำนาญนะฮะ ในช่วงการเกษียณอายุราชการไหมมีสิทธิ์ นะครับส่วนการที่จะไปเรียกสสหรือสวในสมัยประชุมนะครับเพื่อที่จะไปถูกดำเนินคดีนั้นสามารถเรียกสมัย ช่วงสมัยเกิดการประชุมได้ไหมไม่ได้นะครับต้องหลังปิดการประชุมเรียบร้อย สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่พวกเราควรรู้นะไม่ใช่ฟังแต่ข่าวนะฮะขึ้นมาก็โหไม่ตามกระแสมันมีเหตุและผลของมันซึ่งมันต้องใช้เวลารายละเอียดในการเข้าใจกับมันทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลอยู่บนพื้นฐานของกฎหมายนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่สิบ ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงามพร้อมรัศมีตา ขอรัชกาลที่สิบทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
Kick.